ทั้งไก่
นี่ ซุ่มนี่ดิ
นะ ทั้งไก่ทั้งของทั้งซุมทั้งของมาเนาะ เฮ้
ขอเสียงพี่น้องแม็กดำนะครับ โอ้มาหมดตำบลเลยบัด
มาหมดเลยครับมือนี้
เริ่มต้นด้วยลีลาช้าๆ เนิบเนิบ
ที่แรกก็ต้องซาซาซะก่อนแหละครับ แม่นบ่ท่านซุปเปอร์อ้วน
ถูกต้อง อันนี้เพื่อนว่าลีลาเป็นตาอ่อนซ่อน
เฮ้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  โอ้ยไม่อย่างน้อยนี่เนาะเฮ้ยเฮ้ยเอา เออ
เอาละบาดนี้เอา
อ่ะ
ยาวเข้าไปบาดนี้ เฮ้ย ปาดโธ
โอ้
ห้องห้องห้อง
น้ำ
เฮ้ย
ที่นี่พี่น้องบ้านตาทอง จะตั้งนานมา
บัก
มีองค์พระตา
ระวังดีๆบักห้องบักห้อง
ที่ทรงบูชา
ห้อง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 
ตา
ปาดโธ
โอ้ อย่ารู้มึงอย่ารู้
ระวังระวัง
มึงอย่ารู้ย่อย่อ
หน่อย
ตายตายตาย
ระวังระวังห้องห้อง
ตาลายไตน้ำเมื่อย่อยโมโหหุนหันเห็นตะวันสุกลอยอึดอัดรอคอยแม่
โอ้ ย
มันหิว
มาแล้วยายมาแล้ว
แม่มาส่งเข่าอยู่
โอ้ยจะมาคือ
ส่วนแม่ผู้เฒ่าเย้าเย้าวิ่งย้ำ
ไปกับแม่เฝ้าลูกหิวเข่า
ห่วงลูก
แท้มีแล้ว
ที่นิ้วแลนมาจวนจะถึงปลายนาตายตาปลายดอก
โอ้ไถหน้าต่อยโอ้ย โอ้ยแม่เอิ้นแล้วแม่เอิ้นแล้วนั่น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 
แม่มาแล้วเอากับแก้วปีงไก่ยังหอนมากินสาอย่ามัวแย่งอน
ท้องท้องท้อง
กินข้าวก่อน
ใจเย็นท้องใจเย็น
สายก็ แม่
โอ้ย เออนั่นนั่นแม่ยังแม่สีแลนบอก นั่นน่ะ
ต้องโมโห
โอ้
ลูกโผขึ้นมา
เฮ้ย
รูปร่างที่หน้าสองตามันแดง
ใจเย็นท้องใจเย็น แม่นี่น่ะแม่นี่น่ะ
เหนียวแทบตายไอ้นาหลายแปร
แม่เด้อท้องเอ้ยแม่เด้อ
จนตาลงแดงมึงมัวทำอะไร ข้าวก็เอามา
ป้องไหน
น้อยน้อยพอน้ำย่อยดูได้จังใด
โอ้ยป้องน้อย บ่อิ่ม
แม่บอกต้องหน่อยก็ยัดจนแน่นใน
แม่บอกท้องบ่อิ่ม
กินเถิดดวงใจอย่าโมโห ตา
เชื่อเฮ้ยเฮ้ย นั่น
ลูกลาแม่เอ้
โอ้ยลูกหลาลูกหลามากินข้าว
ย ทองถือไทย ไล่ตีแม่
ฮะฮะไม่พลาด
ชีวิตแม่
ฮะ แม่
นอ
บอกพ่อ
โอ้แม่เย็นดังเรื่องพระสุธา
โอ้ตายแล้ว แม่แม่เอาตีนถิ่นเด้อแม่ นี่แม่เอาตีนถิ่นเด้อ
ว่าผู้ทองทร
เออ บังไว้ท้องบังไว้
ก่อนมันตายคงได้ทาน้ำนม
โอ้ฉลาดเลยบอกพ่อ
แต่ก็อีกสมเป็นองค์เจดีย์พวกเราจึงเห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นละเป็นเจดีย์
เออ บ่ยิ้ม โอ้ ปีไก่
ของมันตา
โอ้ยบอกจอกโอ้
นั่นละเป็นเจดีย์ของมันตา
ยเนาะ เออ
แม่
ท้องตีแม่
นั่นละเป็นเจดีย์ของมันตาแม่
โอ้ย ไม่ตีแม่ให้ยังละท้อง ฮะ ตีบ่ละบัด นั่น เฮ้ย นั่น
อุ้ยแม่กูตายตัวหนึ่ง
นั่น นั่นว่าจะหูอีก
อุ้ย น้องหลาซอยไอ้เนี่ยไอ้ขาแม่เจ้าของตาย
นั่น แม่มา ฮะ ไม่ยังหรอ
เฮ็ดจังไหนน้องหลาซอยไอ้เนี่ยแม่ไอ้จังสิคืนมา
น้องหลาคิดออกแล้วน้องหลาน้องหลาสิไปตำส้มตำพิเศษมาให้แม่อายกินส้มตำน้องพิเศษแฮงคนตายกินกระเบิด
โอ้ยจัดไปน้องหลา
โอ้ยเอาแม่กลับบ้านแล้วท้องเลย เออท้องท้องเอาแม่กลับบ้านท้อง ตอนนี้โอ้ยเนาะ
โอ้ยตายอีหลีทีละนั่นน่ะ
ว้ายอีหลีแล้ว
พอเพื่อนเอาตีนผิดแม่ละแม่
เขาจะว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าจะว่าเสียงพินเฮาเฮาเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แส่เท่าแก่แม่
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยเนาะ
ก็ต้องยับมาบอกกันมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มี
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวใจแม่คอยตาย
หัวใจมักม่วนอยู่ในใจ อีหลี
ซอยแน่
ท้องเอ
อีสาน้บ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำผ่านมาต้องการตีแนวปวดขา
ยเนาะ ขอเสียงพี่น้องแม็กดำนะครับ
ตกคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน
โอ้สุดยอด
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารถคนหาก็จะมาเป็นอาหาร
โอ้ยจะมาเห็นเสื้อครับแท้
ผู้ใดบ่มาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบ่มาเที่ยวงาน
ยังไม่ทำอีแม่ขอย
ได้แค่ ความมันแห่งสถานอยู่ใน ดูเอาห่างบ้านใดมีงาน
เออเออ
เพื่อนมาใส่แม่เออ
โอ้โห
อยู่บ้านบ่เป็นส
โอ้ยระวังสากลุกระวังสากลุก
แต่ไปสองเธอได้ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
โอ้ย
พาไปเที่ยวหาแนวมวนแนวมวน
ระวังโอ้
ได้เจ้าพ่อ
ย
ไปเที่ยว
บ่รับผิดชอบในความปลอดภัยเลย
ส่งกันไปเต้นอยู่หน้า อีสานบ้านเฮางานหยังกะจ้างหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานวัดบั้งไฟกะจ้างหมอลำให้แต่ว่าตกคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน
โอ้ยแกละแม่ตายแล้วบัดนี้ โอ้ย
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบแวบ
เอาตะมาคงไปแม่กินท้อง
เอา
แวบส่องฟ้าแวบ
ไปอีแม่กินเลย
วัน มันสิเอิ้นแม่มากิน
โอ้ แบ่งให้อีแม่กิน
วัน
ได้เวลา
โอ้
เอา
เอา
เอายาดมเอายาดมมาให้แล้ว
โอ้ยาดมยาดม โอ้
โอ้
โอ้ตื่นตื่นฮะ
ได้แค่
โอ้
ความมันแห่ง
ปาดโทษปาดโทษ
อยู่ใน
โอ้ได้ยาดีแล้วบัดนี้
เอาถือยาดมแล้วเพื่อนแล้ว
มา สิฟื้นหรือบ่ฟื้น มาบ่ฟื้นตายแท้
ฮะ เอ๊
โอ้โห ฟื้นแล้วอีแม่อีแม่ฟื้นแล้ว โอ้โห
ว่า
อลังการจริงๆ โอ้โห
อะไรแมงวันอะไรแมงวัน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
สุดยอดเฮ้ยตัว
โอ้โห
เป็นอะไรถือยาดมเท่า